โอ้นิกกี้
อ้า โอ้ อาย
วันนี้เรามาแว๊กซ์ขนกันนะครับ เพราะผมอยากรู้ว่ามันเจ็บแค่ไหน ผมเห็นผู้หญิงแว๊กซ์กันตลอด แต่ผมไม่รู้มันเจ็บจริงหรือพวกเขาแค่แสดงโอ้มันเจ็บนะ วันนี้เราอยู่ที่ Cherry Blossom Spa ตรงสุขุมวิทซอย 29 นะครับ ตรงไหนแบบเจ็บที่สุด
ก็ต้องบิกินี่เนาะ
เดี๋ยวนะครับบิกินี่คือ
นี่
ในช่วง
ใช่ใช่
โอ้โห
ก็ bikini line หรือไม่ก็คือเป็น Brazilian คือแว็กซ์ออกหมด
โอเค วันนี้ไม่เอาแบบนั้น
โอ้ไม่เอาไม่เอาครับ
ถ้านอกจากบริเวณบิกินี่ก็น่าจะเป็น chest เป็นหน้าอก
หน้าอก
ค่ะ
ตอนนี้ผมเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ใช่ความคิดที่ดีเลย ผมรู้สึกว่าผมไม่ควรจะมาที่นี่เลยอุ้ย
Doesn't matter right now.
ผมโคตรร้อนเลยอะ
ใจเย็นใจเย็น
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวเดี๋ยว
พร้อมไหม
พร้อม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 อย่ายังยังยังอ้าโอ้ โอ้
เดี๋ยวยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
ยังอีกเหรออ้า อ้าอ้า เยอะไม่ต้องเยอะอ้า โอ้ อ้า โคตรอ้าเจ็บโคตรเจ็บเลย
โอ้ย
ผมคิดว่าแบ็คผมยังแค่ได้นะ แต่ผมของเดียว ผมไม่อยากโดนตรงนี้
เอานะ
เออเดี๋ยวได้แล้ว
เดี๋ยวนิดเดียวเนี่ย
โอ้
นิดเดียว
ต้องกดตรงนี้ด้วย กดตรงนี้
ต้องลืมกด
กดโอเค
กดแล้วนะกดแล้วนะ
ไม่ต้องนับแค่หนึ่ง
เดี๋ยวหาที่จับก่อนหาที่จับก่อน
อ้าวมันเจ็บโอเคโอเคอ้าวอ้าวอ้าว
อะไรนะ
โอ้นิกกี้
เจ็บนิดหน่อยหรอก ผมว่าผู้หญิงเขาก็แวกกันทั้งนั้นอ่ะ ผมผู้ชายคงจะทนเจ็บได้มากกว่าผู้หญิงหรอก ผมอ้าว บอกก่อนนิดนึงก็เย้
ปกติแล้วผมเป็นคนที่มีขนเยอะแฟนไม่ชอบ และวันนี้จะมาเซอร์ไพรส์แฟนและจะมาแว็กซ์สำหรับแฟนครับ โอ้ยไม่ต้องสูงขนาดนั้นเลย เอาเลย เอาเลย เอา เอา เฮ้ย รู้สึก นึกว่าจะมาเซอร์ไพรส์แฟนนี่เหรอ แฟนจะเซอร์ไพรส์เขาจะช็อกเขาจะตกใจ เขาจะยังอยู่กับผมต่อไปไหม เขาจะทิ้งผมไหม เอ้ย มันน่าเกลียดเลย
คุณเป็นไอรอนแมน
ตรงนั้นก็ดี แต่คิดว่าแฟนไม่ชอบ Iron Man
โอ้
หนึ่งสองสาม
Like you mean it!
วันนี้สนุกมากเลยนะครับ ขอบคุณมากที่ดูคลิปวิดีโอของเรา ถ้าเกิดคุณชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามที่ช่อง YouTube My Mate Nate แล้ววิลเลียมเขามีกล้อง ไม่ใช่กล้อง ช่องตัวเอง
ผมก็มีกล้องด้วย อย่าลืมกดติดตามช่องผมด้วยครับไอวิลเลียม เป็นภาษาไทยครับ
I William แล้วสำคัญที่สุดคือขอบคุณ Cherry Blossom Spa ที่ยอมให้เรามาทำเพื่อนเจ็บๆนะครับ
ให้เรามาทรมาน
โอเค ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ